ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีรถบ้านเข้าใหม่1คันนะครับ เป็นรถเก๋ง Toyota Corolla Altis ครับ ปี 2009 จด 2010 เครื่อง 1.8 นะครับ รถบ้านไม่เคยติดแก๊สครับ มือเดียวป้ายแดงครับ เกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้ เดี๋ยวผมพาชมสีรอบคันครับ สีรอบคันถือว่าสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยครับ สีรอบคันถือว่าสวยนะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สครับ นี่ครับ เป็นตัว 1.8 E นะครับ ตัวนี้ได้ทะเบียนสวยๆเลยนะครับ ทะเบียนเดิมๆเลยครับ ทะเบียน 9197 กรุงเทพมหานครครับ ทะเบียนถือว่าสวยเลยครับ 9197 กรุงเทพมหานครนะครับ ผมพาชมสีรอบคันครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับห้องเครื่องครับ รถหน้าเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีชนครับด้านหน้า นี่ครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ ฝั่งด้านซ้ายครับไม่เคยแกะเลย รถหน้าเดิมเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยครับนี่ ครับตัวภาษาอังกฤษ 3R นะครับนี่ ภาษาอังกฤษ 3R คานหน้าครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานเลยครับ สีเดิมๆนะครับคานหน้านี่ครับ 3L แก้มฝั่งด้านซ้ายก็น็อตเดิมๆเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ ทุกจุดเลยครับ นี่ครับโลโก้โตโยต้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VVTi 1.8 นะครับน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สครับ รถบ้านแท้ๆเลยครับคันนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 205,627 กิโลครับ ครับสตาร์ทแล้วนะครับ ครับ นี่ครับเครื่องนิ่งๆนะครับเสียงเครื่อง ไม่มีเคครับ ครับเครื่องนิ่มๆเลย ไม่มีไอไม่มีควันออกแน่นอนครับ นิ่มมากครับเครื่อง รถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะครับคันนี้ เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยครับ ครับมี เป็นระบบเบรก ABS นะครับ ดิสเบรก เบรก ABS ครับ ดิสเบรก4ล้อ ครับเสียงเครื่องนิ่มมากครับ ตรงนี้ก็น้ำสีชมพูเลยนะครับของ Toyota ไม่ได้เติมน้ำเปล่านะครับเติมเป็นน้ำยาหล่อเย็นอย่างดีแล้วครับคันนี้ นะครับสตาร์ทอยู่ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ นะครับภายในสวยสะอาดครับแผงประตูสวย ครับแผงประตู ครับมีไฟสวยเลยครับ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงได้ปกติหมดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็ขึ้นลงได้ปกติหมดครับนี่ฝั่งด้านขวาด้านหลังนะครับ ขึ้นลงครบทุกบานครับระบบเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ปกติหมดแล้วครับกุญแจตัวนี้มีทั้งหมด4ดอกนะครับ กุญแจเยอะมากครับกุญแจ4ดอกเลย เจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษามากครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับกุญแจ นี่ครับฝั่งด้านซ้ายนะครับ เบาะสวยสะอาดนะครับพรมพื้นสวยสะอาด แผงประตูสวยครับ คอนโซลตัวนี้จะมีรอยแตกนิดนึงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะชอบเป็นอย่างนี้ครับรุ่นนี้ สามารถเอาไปหุ้มใหม่ได้ครับ โตโยต้าปี โฉมนี้โฉมใหม่ตัวปี 2009 2010 นี่จะเป็นทุกคันเลยครับ ภายในสวยสะอาดนะครับเบาะสวยนี่ครับเพจปี 2009 เครื่อง 1,800 ซีซีครับ ปี 2009 จด 2010 นะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็สวยสะอาดเลยครับ ด้านหลัง ตัวนี้ผม ติดจอ เป็นเครื่องเสียงมาเรียบร้อยนะครับเป็นเล่นบลูทูธ ปล่อย Wi-Fi เรียกให้เรียบร้อยเลยครับคันนี้ แล้วก็มีกล้องหลังก็ติดมาเรียบร้อยครับนี่ มีกล้องหลังแล้วนะครับ นี่ครับมีตัวนี้ก็มีกล้องหลังครับมีทั้งกล้องหลังกล้องหน้าครับตัวนี้ ก็กล้องหลังจอใหญ่เลยครับ นี่ครับระบบแอร์ก็ เป็นแอร์ออโต้นะครับ นี่ครับ แอร์ออโต้ ถ้า 1.8 จะเป็นตัว แอร์ออโต้ครับนี่ครับเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ขั้นบันได นี่ ครับเรือนไมล์ สีส้มนะครับ แล้วก็มี เครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับคันนี้ดีมากเลยครับคันนี้เจ้าของเดิมติดมาตั้งแต่ ออกป้ายแดงมาเลยครับ นี่ครับผมเปิดใช้งานได้นะครับ เครื่องฟอกอากาศใช้งานได้ปกติเลยครับผ้าหลังคาสวย นี่ครับ ผ้าหลังคาสวยสะอาดครับนี่ ถือว่าสะอาดครับเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากครับผ้าหลังคา แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ ไม่ต้องห่วงครับว่ารถจะสกปรกครับ ระบบไฟก็ ติดทุกดวงนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดหมด ไฟหน้าติดหมดครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเม็ดอาร์คนะครับ ครับเม็ดอาร์ค ก็เดิมๆเลยนะครับ ไม่มี ชนหนักพลิกคว่ำแน่ครับ แต่คันนี้จะมีตำหนิด้านท้ายหน่อยนะครับ ด้านท้ายมี ฝาท้ายถอดทำสีมาครับ แต่ตรงหลุมยางอะไหล่นี้เดิมๆเลยนะครับนี่ครับ ฝาท้ายมีถอดทำสีอยู่ แต่ไม่ได้ชนหนักอะไรนะครับ มี นี่ครับ หลุมยางอะไหล่ นะครับเม็ดอาร์ค ไม่เคยติดแก๊สไม่มีรูติดแก๊สแน่นอนครับนี่ครับ ซีลกาวเดิมโรงงานอยู่ครบครับ ยางอะไหล่ก็ตั้งแต่ เดิมๆเลยนะครับยังใช้งานได้ กุญแจแม่แรงอยู่ครบครับ ได้ยางใหม่4เส้นเลยนะครับคันนี้ ซื้อไปไม่ต้องไปเปลี่ยนครับยาง ใหม่ๆ4เส้นเลยครับ นี่ครับ ปี 2024 นะครับ ดอกยางเต็มนะครับ ปี 2024 ดอกยางหนาๆเลยนะครับ ทั้ง4เส้น นะครับ ครับ เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ นิ่มๆนะครับ เสียงเครื่อง แอร์เย็นหนาวเลยนะครับ Toyota Altis นี่ แอร์เย็นหนาวมากครับ มีไฟตัดหมอก ติดมากับรถเรียบร้อยเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้นะครับ รถอยู่เขตหลักสี่นะครับ วิภาวดีซอย 60 ครับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 099-147-2099 ครับ คันนี้เป็นรถ Toyota Corolla Altis นะครับ ปี 2009 ครับ จดทะเบียนปี 2010 ครับ เครื่อง 1.8 ตัว E นะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่แท็กซี่ เป็นรถบ้านแท้ๆเลยครับ ครับ คันนี้ผมขายที่ราคา 158,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ครับ มาดูรถมาทดลองขับได้ครับ ขอบคุณครับ